Mini EEC Fair สองพันยี่สิบสี่ เปิดงานยิ่งใหญ่ดึงทุนสู่ อี อี ซี พร้อมผลักดันไทยสู่ศูนย์กลางการค้าการลงทุนระดับโลก ที่โรงแรมเดอะซายน์พัทยา ดร.จุฬา สุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก อี อี ซี เป็นประธานพิธีเปิดงาน Mini EEC Fair สองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยนายภูริพันธ์ บุนนาค รองผู้อำนวยการทีเส็บ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือทีเส็บ นายปราชญา อุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา และแขกผู้มีเกียรติต่างให้ความสนใจในการเข้าร่วมงาน สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือทีเส็บ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก อี อี ซี จัดงาน Mini EEC Fair สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า ตุลาคม ชูแนวคิด อี อี ซี Opportunities Investment Solution to Sustainable Locus ตั้งเป้าดึงเม็ดเงินลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์แห่งอนาคต เพื่อร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยมีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า สองพันห้าร้อย คน จากทั้งในและต่างประเทศ ดร.จุฬา สุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก อี อี ซี กล่าวในพิธีเปิดงานว่า Mini EEC Fair สองพันยี่สิบสี่ เป็นเวทีสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของพื้นที่ อี อี ซี ในการรองรับการลงทุน ทั้งความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน นโยบายสนับสนุน และการให้สิทธิประโยชน์รูปใหม่ที่จูงใจ มั่นใจว่างานนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการลงทุนครั้งใหม่ ที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างก้าวกระโดด พื้นที่ อี อี ซี ถือเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญ ของนักลงทุนปัจจุบันการดึงการลงทุน จึงต้องวางแผนและรับเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย เพราะการลงทุนถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยฟื้นและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ ซึ่งพื้นที่ อี อี ซี มีความพร้อมทั้งเรื่องของสิทธิประโยชน์ในรูปแบบใหม่ ข้อกฎหมาย โครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ สาธารณูปโภค และสภาพแวดล้อม ที่จะสามารถดึงเม็ดเงินเข้ามาลงทุนในประเทศได้ กิจกรรมสำคัญของงานวันนี้ เริ่มต้นด้วยปาฐกถาพิเศษ โดยดร.จุฬา สุขมานพ นำเสนอวิสัยทัศน์ และทิศทางการพัฒนาของ อี อี ซี ในอนาคต ที่ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีในระยะยาว และความยั่งยืนของชุมชนท้องถิ่น ต่อด้วยการเสวนาเรื่องบทบาทภาคการเงิน ในการสนับสนุนการลงทุนใน อี อี ซี โดยผู้แทนจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสถาบันการเงินชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งได้นำเสนอมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับโอกาสทางการเงิน สำหรับนักลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี สำหรับงาน Mini EEC Fair สองพันยี่สิบสี่ จะดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานในวันสุดท้าย สามารถลงทะเบียนได้ที่หน้างาน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน โทร ศูนย์ สอง หก เก้า สี่ หก ศูนย์ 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 และสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออกโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์ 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 ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ